สวัสดีค่ะ สวัสดี สายญาณบารมีทุกๆท่านนะคะ สายญาณนาคราชนะคะ สายญาณทุกๆสายญาณนะคะ คลิปนี้นะคะเมจิกตั้งใจนะคะที่จะ เผยแพร่นะคะในเรื่องของ ลูกหลานสายญาณนะคะที่จะมา เปิดแผ่บารมีนะคะ ที่เป็นลูกหลานของสายองค์พ่อศรีสัตตนาคราชนะคะใครที่เป็นลูกหลานสายปฏิบัตินะคะเพราะว่าท่านเป็นพญานาคราชสายปฏิบัติชอบสมถะนะคะทุกท่านแล้วก็ลูกหลานที่ ท่านนะคะให้ความรักความเมตตานะคะท่านจะได้รับพรจากท่านองค์พญาศรีสัตตนาคราชนั่นเองค่ะใครที่เป็นสายลูกสายหลานนะคะ ช่วงแรกชีวิตของท่านนะคะอาจจะลำบาก อาจจะเจอปัญหาชีวิตนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะส่วนมากแล้วจะเจอในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็เรื่องของการเงิน ตามมาด้วยการงานนะคะชีวิต ครอบครัวหรือชีวิตต่างๆนะคะที่ ได้เจอมานะคะแล้วก็ช่วงชีวิตของท่านนะคะ อาจจะลำบากตอนแรกๆท่านจะได้เจอวิบากกรรมนะคะเรื่องของความรัก เรื่องของการเงินนะคะอันนี้ก็คือ หลักๆเลยนะคะชีวิตเรื่องของครอบครัวบางท่านอาจจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะจะต้องอยู่คนเดียวจะต้องต่อสู้ดิ้นรนนะคะทุกๆสถานการณ์ และณวันหนึ่งนะคะท่านก็จะได้รู้ว่าการที่เราลำบากดิ้นรนนะคะได้ผลดียังไงนะคะนั่นคือท่านจะเป็นคนที่ มีความอดทน มีความเพียร มีความวิริยะอุตสาหะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนะคะนั่นคือการทดสอบเป็นบททดสอบของลูกหลานสายพญานาคไม่ว่าท่านจะเป็นสายองค์ปู่องค์ย่านะคะองค์พ่อองค์แม่องค์ไหนก็ตามนะคะส่วนมากแล้วก็จะเจอแบบนั้นและส่วนหนึ่งนะคะในชะตาชีวิต ลายมือของเรานะคะก็จะถูกกากบาทไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเราจะต้องมาทำหน้าที่ บางท่าน อาจจะ ไม่คิดไม่ฝันนะคะชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะทุก